สวัสดีครับ ผมนายธนาคาร อาประหุนนะครับ วันนี้จะมานำเสนอมินิโปรเจกต์ stress นะครับ ในรายวิชา ME454 นะครับ Finite Element นะครับ ปัญหาของผมนะครับคือที่วางของนะครับ โดยปกติเนี่ยที่วางของผมเนี่ยจะรับน้ำหนักแค่แบบพวกหนังสืออะไรเงี้ยครับ ซึ่งไม่เกิน 10 กิโล แต่ว่า worst case ของผมเนี่ยคือผมต้องการเอาดัมเบลนะครับ 10 กิโลเนี่ยมาวางไว้ประมาณชั้นนี้ครับ สาเหตุที่วางชั้นนี้เพราะว่ามันเป็น ชั้นที่ผม ก้มนิดเดียวแล้วก็หยิบได้เลยครับ วัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อศึกษาการรับแรงของชิ้นงานดูว่าเกิดการโก่งตัวลักษณะใด stress max เกิดที่ตรงไหน เพื่อที่จะได้ทำการ redesign และแก้ไขปัญหาครับผม <coughs> CAD model ก่อน redesign นะครับจะลักษณะประมาณนี้ครับ องค์ประกอบชิ้นงานครับ ก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันคือตัวแท่งเหล็กแล้วก็ตัว ฐานพลาสติกนะครับ เงื่อนไขขอบเขต ไอชิ้นงานที่เป็นเหล็กเนี่ยจะทำจาก stainless steel นะครับ ส่วนที่เป็นพลาสติกจะเป็นพลาสติก ABS ครับผม Connection ที่ใช้ก็จะเป็น Component Contact นะครับ เป็นแบบ no penetration นะครับ Fixture จะเลือกเป็นแบบว่า Fixed Geometry นะครับ เลือกบริเวณขาทั้ง 4 ครับผม External Load ใช้เป็น Force ครับผม แรงทั้งหมดเป็น 10 กิโลก็คือ 100 นิวตัน แบ่งไป 2 ข้างก็อย่างละ 50 ครับผม ลงในแนวดิ่ง ผลการซิมนะครับก่อนการ redesign เนี่ย ค่า stress เนี่ยจะอยู่ที่ 112 เมกะปาสคาล อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับ เกิดที่ตรงนี้ครับผม บริเวณที่รับแรง ค่า displacement นะครับ จะอยู่ที่ 3.835 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ ไปในลักษณะนี้ Safety Factor นะครับ ตัวต้นแบบจะอยู่ที่ 1.5 ครับผม ต่อไปเป็น CAD model หลังการ redesign ครั้งที่ 1 นะครับ แนวทางการ redesign ก็คือผมเปลี่ยนลักษณะตัวแท่งรับแรงครับ ปกติเป็นวงกลม ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อเพิ่มพื้นที่รับแรง แล้วก็ fillet เพื่อลดความเครียดสูงสุดครับผม เงื่อนไขขอบเขตทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ ทั้งวัสดุ Component Contact Fixture แล้วก็แรงนะครับ ผลการซิมนะครับ ค่า stress นะครับ จะอยู่ที่ จะลดลงนะครับ เหลือที่ 63.78 เมกะปาสคาล อันนี้เป็นแอนิเมชันนะครับ stress max เกิดที่จุดเดิมครับ ค่า displacement นะครับ จะลดลงเหลือที่ 2.431 มิลลิเมตรครับ ลักษณะการโก่งตัวยังเป็นลักษณะเดิมครับ ค่า safety factor นะครับ เพิ่มมานะกลายเป็น 2 แล้วก็ผมได้ทำการ redesign ครั้งที่ 2 นะครับ โดยการเสริมตัวค้ำไปนะครับ เพื่อเพิ่มค่าเพื่อลดค่าการโก่งตัวนะครับ นี่ครับเงื่อนไขขอบเขตหลัง redesign ครั้งที่ 2 ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวที่เพิ่มเข้ามาก็ทำจาก stainless steel เช่นกัน connection ตรงตัวที่เพิ่มมานะครับ เลือกใช้เป็น contact set แบบบอลนะครับ Fixture เลือกใช้เป็นแบบ Fixed Geometry เลือกพื้นผิวด้านล่างนะครับ ก็คือขาทั้ง4ครับเหมือนเดิม แรงยังคงเป็นเหมือนเดิมครับ ที่ตำแหน่งเดิม ผลการ simulation นะครับ ค่า stress นะครับ ลดลงนะครับอย่างมาก เหลืออยู่ที่ 22.81 เมกะปาสคาลนะครับตำแหน่งการเกิด stress สูงสุดเนี่ยจะเปลี่ยนไปครับ นี่ครับดังรูปจะอยู่ที่ตรงบริเวณรอยเชื่อมด้านล่างสุดครับ นี่ครับ ค่า displacement นะครับลดลงนะครับ เหลือที่ 0.646 มิลลิเมตรนี่ครับลักษณะการโก่งตัวจะเป็นในลักษณะเดิมๆครับผม ค่า safety factor ครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 2.4 ครับผมเปรียบเทียบผลซิมก่อนและหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าต้นแบบมีค่าไฟสูงสุดอยู่ที่ 112 ตัว redesign ที่ดีที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 22 ซึ่งลดลงอย่างมากเลยครับ displacement นะครับ จากตอนแรกเนี่ย 3.8 ประมาณ 3.8 มิลลิเมตร ตัว redesign ที่ดีที่สุดเหลืออยู่แค่ 0.6 ส่วน safety factor ครับ เพิ่มจาก 1.5 กลายเป็น 2.4 ครับผมในส่วนของราคานะครับ นี่ครับ ตัวต้นแบบนะครับ ราคารวมอยู่ที่ 38.1 บาท redesign ครั้งที่ 1 42.03 บาท redesign ครั้งที่ 2 43.62 บาทครับผมทางนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ